สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ KhunTao สะใภ้อียิปต์กลับมาแล้วจ้า ก็หายไปนานเลยนะคะ รอบนี้เพื่อนๆคงคิดถึงกันใช่ไหม KhunTao ก็ไม่มีข้ออ้างอะไรใดๆ แต่อยากบอกว่าขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้รอนาน เอาเป็นว่า KhunTao ก็หายไปพักจิตพักใจทำใจให้สงบนิ่งนะคะ อ่า แต่ว่ากิจวัตรประจำวันอะไรใดๆเนี่ยก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเท่านั้นเองอ่ะอย่างไรก็ตามสายของวันหนึ่งเนี่ยพ่อละมุดก็พาKhunTaoไปที่ร้านขายของถูกที่ชาจ้านะคะ เราจะมาร้านนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนค่ะ และนี่ก็คือของที่เราซื้อมาในวันนั้นนะคะ แต่KhunTaoไม่ได้ถ่ายบรรยากาศภายในร้านนะ เพราะว่าคนมันเยอะแล้วสถานที่มันก็แคบด้วย ซื้อของเสร็จก็เดินทางกลับห้องกันนะคะ เพราะเกรงว่าคุณแม่ย่าจะตื่นแล้วค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพ่อละมุดเขาก็จะมีพาเราไปช้อปปิ้งเพียงลำพังบ้าง แล้วก็พาแม่ย่าไปช้อปปิ้งเพียงลำพังบ้างแบบนั้น คือเอาจริงๆพ่อละมุดก็คงจะเหนื่อยแหละ แต่KhunTaoมองว่าในฐานะของสามีแล้วก็ลูกชายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำค่ะ ก็มีเวลาที่มีคุณภาพแบบส่วนตัวกับแม่แล้วก็กับภรรยาบ้าง ขณะที่เดินทางกลับห้องนะคะพ่อละมุดก็เกิดอาการหิวก็เลยแวะซื้อฟาลาเฟลหรือว่าตอมิยะค่ะ
For free.
For free?
Yes.
What is it, donut?
Falafel.
<laughs> It look like donut. อ๋อ อันนี้เป็นฟาลาเฟลหรือว่าตอมิยะที่ถูกเคลือบด้วยตาฮีนะ Is it ตาฮีนะ
Yeah.
เออตาฮีนะก็คือน้ำน้ำงานะคะ แบบนั้นดิฉันก็คิดว่าเป็นโดนัท It look like donut อย่างนี้อ่ะมีอะไรอีกนี่ This one ก็เป็นฟาลาเฟลแซนด์วิชนะคะ
I mean.
Welcome back สู่ครัวKhunTaoนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลย วันนี้จะมาทำเป็นเมนูผัดตับให้กับเด็กๆกิน อตอนกลับมาจากโรงเรียนนะ วันนี้ก็จะลองทำสูตรพ่อละมุดดู ซึ่งก็จะประยุกต์อีกที เพราะฉันจำไม่ได้จริงๆว่าฮีใส่อะไรไปบ้างนะ แต่เท่าที่เห็นก็คือฮีจะเอากระเทียมมาตำ แล้วก็จะใส่ผงยี่หร่า แล้วก็น่าจะมีผงพริกไทยด้วยค่ะ แต่ปริมาณเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะ ความอร่อยมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใส่เหมือนกัน แต่เอาล่ะเราก็จะมั่วๆไปนะ ก็จะออกมาเป็นสไตล์เรานะคะ รสมือใครรสมือมันค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นผงยี่หร่านะคะ อันนี้เป็นผงยี่หร่าที่KhunTaoเพิ่งคั่วใหม่เลย เมื่อไม่นาน ไม่กี่สัปดาห์มาเนี่ย คั่วแล้วก็ เอ่อ เอามาอะไรนะ ปั่นให้มันละเอียด เราก็จะใส่พริกไทยดำลงไปด้วยนะคะ ฉันว่ามันน่าจะใช่แหละ มันน่าจะประมาณนี้แหละ อุ้ย จากนั้นเราก็จะตำผสมกันนะจ๊ะ ไม่รู้เผ็ดไปหรือเปล่าเนี่ย พริกไทยดำใส่เยอะๆมันก็เผ็ดเหมือนกันนะ เอาละค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีหอมแขกซึ่งKhunTao เอ่อหั่นผิดวิธีนะคะ ลืมไปคือปกติเวลาหั่นทำสตูทำแกงก็จะหั่นแบบนี้เนาะ ก็เนี่ยมันจริงๆเราควรจะต้องหั่นเป็นซีกๆนะ แต่เอาละมันในเมื่อหั่นแล้วก็ก็ใช้เลยค่ะ ไม่ไม่เสียทิ้งนะคะ เริ่มเลย อ่ะ เอ่อวันนี้จะใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าตอนที่พ่อละมุดทำเขาใส่ค่อนข้างเยอะแล้วเราว่ามันออกมาอร่อยดีค่ะ อ่ะประมาณนี้ค่ะ อากาศช่วงนี้คือหนาวมาก ปีนี้หนาวสุดๆเลยที่เอมิเรตส์นะคะ KhunTao ก็เป็นหวัดเลยเนี่ย คิดว่าจะรอดก็ไม่รอด แล้วเราก็จะใส่กระเทียมพริกไทยแล้วก็ผงยี่หร่าที่ตำไว้ลงไปนะคะ อ๋อยังไม่ร้อนดีเลย เห็นแล้วหายไปนานเราเข้าครัวทุกวันเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปจ้า พักจิตพักใจพักผ่อน จากนั้นก็จะใส่ตับลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นตับวัวนะคะ ซึ่งให้ทางร้านเขาแบบหั่นเป็นแผ่น มันแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นหรือเปล่าเป็นชิ้นยาวๆ สไตล์อาหรับนะ เขาจะแบบ หั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ จะต่างจากบ้านเรา บ้านเราจะหั่นเป็นแบบขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม โดยส่วนใหญ่อะเนาะ ไฟไม่ค่อยแรงเลยอะ ขั้นตอนนี้KhunTaoก็จะใส่หอมแขกลงไปเลยนะคะ แต่ที่พ่อละมุดทำอ่ะเขาก็ไม่ได้ใส่หรอก บางครั้งเขาก็ไม่ได้ใส่ โดยส่วนมากสิไม่ใช่บางครั้ง แต่เราชอบอ่ะ เราชอบหอมหอมแขกหอมหัวใหญ่ วันนี้จะผัดแบบไม่ใส่น้ำนะ เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาจากไอตัวหอมแขกนี่แหละ เราก็จะผัดไม่นานเท่าไหร่นะคะคิดว่า อ่าได้ประมาณนี้นะคะ คิดว่าน่าจะสุกพอสมควรแล้ว เราก็จะใส่เกลือลงไป จากนั้นปิดท้ายด้วยอะไร รู้ไหม ด้วยน้ำส้มสายชูหรือว่ามะนาวก็ได้นะคะ สไตล์อาหรับ ออกสิจ๊ะเออประมาณนี้ เพียงเท่านี้ผัดตับของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะโรยหน้าด้วยพาสลีย์ก็ได้นะคะ พอดีว่าไม่มี โรยด้วยพาสลีย์ก็จะหอมน่ากินขึ้นไปอีก แบบนั้น อันนี้ก็คือจะกินกับข้าวแบบไทยๆข้าวหอมมะลิไทย หรือว่าจะกินแบบคนอาหรับก็ได้นะ กินกับขนมปังแผ่นแบน หรือว่ากินเป็นแบบแซนด์วิชก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นขนมปังแซนด์วิช เอ้ยขนมปังฮอทดอกอ่ะ เออ กินแบบนั้นก็ได้นะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ลูกๆของดิฉันเป็นคนไทยค่ะ กินกับข้าว ตักใส่จานเลยนะคะ ก็ไม่ได้ผัดนานมากนัก ไม่อยากให้ตับแข็ง แต่ก็ไม่รู้ว่าแข็งหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อย นี่แหละอาหารของลูกๆฉันตอนกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ผัดตับอียิปต์ง่ายๆ จากนั้นเราก็ข้ามไปที่เช้าวันอาทิตย์กันเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นทริปสุดท้ายในการมาของแม่ย่าครั้งนี้นะคะ ในตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะให้แม่ย่าอยู่ สาม เดือน แต่แม่ย่าบอกว่าอยู่ สอง เดือนก็พอ เพราะว่าไม่อยากให้เสียค่าวีซ่าเยอะเนาะอ่ะสำหรับการเดินทางในวันนี้นะคะ ก็จะมีครอบครัวเรา คุณแม่ย่า ครอบครัวคุณคามาน แล้วก็คุณริยาดแล้วก็เพื่อนร่วมงานของพ่อละมุดอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวอินโดนีเซียค่ะ ในวันนี้แม่ย่าก็นั่งรถไปกับครอบครัวคุณคามานนะคะ เพราะว่าเขาสนิทสนมกันดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภรรยาของคุณคามาน ประมาณว่าเคมีเข้ากันดีค่ะ ต่างจากลูกสะใภ้เหลือเกินใช้ไม่ได้เลยนะคะดิฉันเนี่ย พอเราเดินทางไปถึงดูไบนะคะ เราก็แยกกันค่ะ เพราะว่าพ่อละมุดเนี่ยจะต้องไปรับเพื่อนคุณริยาดแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกท่านหนึ่งที่ดูไบอะนะคะ ส่วนครอบครัวคุณขมาเนี่ยก็จะไปที่เอ่อ แอล เอ เลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่อะไรนะ Silicon Center
See, small cat.
เหรอ อ๋อ ก็นี่จะมารับเพื่อนของพ่อละมุนนะคะ คุณริยัตแล้วก็เพื่อนร่วมงานผู้หญิงอีกคนนึงเป็นชาวอินโดนีเซียนะ เราก็จะไปเที่ยวด้วยกันค่ะ เออ เดี๋ยวรอพบเจอพวกเขาได้เลยนะคะ
ดูผมน้องมารยามนะคะ นางตัดผมเองอีกแล้วค่ะ แล้วก็ซีเดอซีด่ามาก แต่พอมันแห้งเนี่ยเนาะ ด้วยความที่เป็นคนผมหยักโศกเนี่ยก็ดูไม่ค่อยออก ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นทรงแบบดาราดังในอดีตอะทรงฟาร่า น่าจะยุคเลยนะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์หรือหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะ เออ แบบนั้นแหละ เย้มาชาอัลลอฮ์
That's her.
นั่นนะคะ เพื่อนพ่อละมุดก็มาแล้ว พ่อละมุดว่าถ่ายเธอเลยถ่ายเธอเลย ฉันเลยกล้านะ
นี่นะคะเพื่อนพ่อละมุดก็เอาขนมมาฝากด้วยมันเป็นคัสตาร์ดไก่
Ah,
เอ้ยไข่
you don't mind that she's recording because I know that she's vlogging.
สัก อย่างละ เออ อร่อยมากเลยนะคะ
จากนั้นก็เป็นพ่อหนุ่มคุณริยาดนะคะ ก็ซื้อกาแฟมาให้ KhunTao ด้วย น่ารักจริงๆ จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะไปไหนใช่ไหม แต่ก็หลุดพูดไปนิดนึงว่าไปที่ แอล เอ นะคะ แอล เอ เนี่ยก็เป็นเขตหนึ่งที่อยู่ในรัฐ AbuDhabi ค่ะ แล้ว Al Ain เนี่ยก็อยู่ติดกับประเทศโอมานเลยค่ะ จริงๆจะเดินทางไปประเทศโอมานเลยก็ได้ แต่ว่าต้องมีเอกสารสำคัญติดตัวด้วยนะคะ เช่นพาสปอร์ตเป็นต้น จริงๆพวกเราก็เคยคิดกันนะคะว่าอาจจะมีสักวันใดวันหนึ่งที่เราขับรถไปที่โอมานกันเองค่ะ อินชาอัลลอฮ์ แต่สำหรับวันนี้เราจะหยุดที่ Al Ain เท่านั้นค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปที่แรกนั่นก็คือเป็นภูเขาแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าจาบันฮาฟีด หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของประเทศเอมิเรตส์นะคะ ก็จะเป็นบรรดาภูเขาต่างๆแหละ อย่างไรก็ตามภูเขาต่างๆอ่ะก็จะมีความแตกต่างกันนะ เช่นเดียวกันกับที่นี่ค่ะ อย่างแรกที่คุณเต่าสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่า เอ่อ ภูเขาที่ Al Ain หรือว่าจาบัลฮาฟีดเนี่ยก็คือจะมีความแตกต่างตรงที่สีของมันนะคะ สีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างมากเลย ต่างจาก Jabal Jais ที่คุณเต่าไปที่รัสเซลไคมาเมื่อคราวก่อน อย่าง Jabal Jais เนี่ยสีภูเขาจะเป็นแบบสีออกเหลืองทองอะ แต่ของที่เนี่ยสีจะสว่างขึ้นมาหน่อย แล้วรูปทรงของภูเขาก็จะแตกต่าง มันจะมีความหักมุมนิดนึง ไม่รู้เรียกว่าอะไร มันจะคล้ายๆแกรนด์แคนยอนนะคะ คือคุณเต่าก็ถามพ่อละมุดนะว่า เฮ้ย นี่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองหรือเปล่า ประมาณว่า เอ่อ ไปตัดภูเขาให้มันเป็นรูปทรงนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มันเป็นแบบโดยธรรมชาติเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นรูปทรงชัดหรือเปล่า เพราะว่าเราอยู่ใกล้ภูเขามาก พอจะถ่ายไอ้ที่มันเป็นรูปทรงให้เห็นชัดๆเนี่ยคุณเต่าก็ถ่ายไม่ทันไง แต่คือมันสวยมาก มันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างจากภูเขาลูกอื่นๆที่คุณเต่าเคยไปเที่ยวมาเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบน ภูเขา คือไม่ใช่อยู่จุดสูงสูงสุดหรอก แต่ว่าก็สูงนะคะ ลงมาเพราะว่าจะมาถ่ายรูปกันจ้ะ แต่ว่าคุณแม่กับคุณขมาแล้วก็ภรรยาคุณขมาก็อยู่ข้างล่างกันนะคะ เราขึ้นเขามาถ่ายรูป แต่แบบเขาที่นี่สวยงามมาก แต่ละที่มันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันเนาะ Yeah. อ๋อ very far ต้องถือแบบมือถือดีๆ ถ้าตกลงไปก็คือแบบ ฉันไม่มีเครื่องมือในการถ่ายเลยนะคะ อุ๊ย เห็นไหมอะ สวยงามมากเลย ตรงนั้นมีแบบเป็นเหมือนแบบแม่น้ำ
I have a feeling in my leg.
นะคะ มายามลูก
Look at the photo.
มายามลูก smile
Nice.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ภูเขา Jabal Hafeet นะคะ อยู่ที่ความสูงที่ What is the height?
I don't know.
You don't know? <laughs> เออ นั่นแหละมันอยู่ที่สูงมากอะ แล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยก็จะได้ เห็นวิวสวยเลย
That's pretty.
There's no bathroom.
เออ No bathroom?
Yeah, but there's a solar panel, you know.
จากนั้นเราก็ลงเขากันค่ะ เพราะว่าสถานที่ที่เราจะไปจริงๆนั่นก็คือสถานที่สำหรับการปิ้งย่างนั่นเอง
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะคะ เรียกว่าอะไร เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถามสามีทีหลังนะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ สวยงามมาก นี่เราต้องลงเขามาอีกทีเพื่อมาที่จุดนี้นะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารกันนะคะ Baby, did you bring the sandwich to go นะคะ
น้อง
วันนี้เขารักกัน อ่ะ คุณแม่กับคุณฮัสนา นี่เพื่อนพ่อละมุดนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เขาเป็นเอ่อสาวอินโด แต่ว่าเคยไปไทย สวัสดีค่ะเป็นด้วย ขอบคุณค่ะก็ได้ ขอบคุณค่ะ Yeah, you are which one is the doctor? ตอนนี้เราก็เริ่มทำการ เอ่อ อะไรนะ จะบาร์บีคิวอ่ะ จะปิ้งย่างอ่ะ วันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ KhunTao ก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เมื่อคืนเลย แล้วก็วันนี้จะทำต้มยำด้วยค่ะ เราได้เตามา จริงๆเราซื้อมานานแล้วซื้อมาเป็นปีแล้ว ปีกว่า เพิ่งจะเอามาใช้ ทะเลาะกันอีก วันนี้นะ เราก็ทำชาไทยมาให้ด้วยทุกคนชอบมากเลยค่ะ ก็เราก็ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีเพลงอียิปต์ประกอบนะคะ ตอนนี้ผู้ชายเขาก็ทำอะไรอะก่อไฟกันอยู่ วันนี้เราจะทำต้มยำเนาะเนี่ยเราเอาเครื่องมา อันนี้เป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ เออเนี่ยแหละ ไม่รู้อะไร เราก็จะทำการปิ้งย่างกุ้งก่อนนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อละมุดเตรียมมานะคะ และสรุปดิฉันลืมเอาซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดมา เศร้ามาก ทำไว้เยอะมากฮะเพื่อนพ่อละมุดน่ารักมากเลยนะคะ ก็ช่วยหั่น เอ่อ มะเขือเห็ด แล้วก็พริกนะคะ ส่วนคุณริยาก็ทำการซ่อมสิ่งนี้นะคะ อยู่ดีก็ใช้งานไม่ได้ ฉันจะได้ทำไหมเนี่ยต้มยำเนี่ย กุ้งของเราตัวใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นปลานะคะ อ่ะ อันนี้เป็นพ่อหนุ่มนะคะ
He doesn't know how to barbecue.
Really?
Yeah.
So bad, so bad.
Yeah.
Discredit กัน
We did the heavy work.
Be my guest.
It's only put the fish.
Yeah.
سنجاري كمان.
อ่ะ นี่ทำอาหารกันคุณกำมัน
الله.
خد واحدة من هنا واحدة من جوه.
สองพี่น้องอยู่ตรงนั้นนะคะ ทำตัวเหมือนแบบอยู่ในทุ่งหญ้าอังกฤษนะ อ่ะ ส่วนเด็กๆนี่เล่นด้วยกัน ไม่ตีกันแล้ว So cute.
When she does something wrong.
It's one of a kind.
เด็กๆก็
Green,
อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะสำรวจนะคะสำรวจพื้นที่ก็เล่นกัน
orange. Do we go east or west?
Don't cry. See? You are so cute. ก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันแย่งของเล่นกันนะคะ ตอนนี้เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแล้ว แต่เดี๋ยวก็ตีกัน <laughs> ไอ้หมารยำชอบแกล้งหมารยำตาต้ากับมินนะพยายามปีนเขานะคะ อยู่ตรงนู้นเห็นไหม ตัวน้อยๆ เป็นมดเลย อ่านี่ ต้มยำของเรานะคะ กว่าจะร้อนกว่าจะเดือด เอ่อ นี่ฉันทำไปฉันก็บ่นไปนะว่าแบบไม่น่าลืมน้ำจิ้มเลย มันเป็นแบบของหลักที่ฉันตั้งใจจะแบบเอามาอวดโชว์ความเป็นไทย เตาของดิฉันนะคะตะกี้มันไหม้ค่ะ น่ากลัวมากดีที่มันไม่ระเบิดนะคะ เราก็เลยจะ
مريم مريم be away of this.
เปลี่ยนมาทำตรงนี้มายำมายำ come here baby come here ปลาสุกแล้วนะจ๊ะ
Can I have a spoon?
เด็กๆไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ
Yes.
คงคิดว่าอยู่ที่ทุ่งหญ้าอังกฤษอะเนาะ
أنا كنت مش كنت بتخاف على مية كانت قاعدة في وشك.
ชอบจังเลยภาพบรรยากาศแบบแต่ฉันรู้ว่าพวกเธอชอบบรรยากาศแบบนี้
الحمد لله. هي سربت إزاي؟
ร้ายกาจยิ่งนัก ด้านนู้นก็เป็นแบบภูเขาสวยเลย ภูเขาที่นี่นะคะที่ Al Ain เนี่ยอะไรนะ อัลฮาจีดหรือเปล่า เออจาบัลฮาจีดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ สวยงามมาก มีเอกลักษณ์ เออฉันพูดผิดมันคือฮาฟีดไม่ใช่ฮาจีดจ้ะ เอาล่ะฉันหวังว่าต้มยำของฉันจะปลอดภัยนะคะตะกี้ฉันแบบไอตอนที่เตามันแบบระเบิดไม่ใช่ไม่ถึงกับระเบิดอะมันไหม้ไหม้ไหม้หมดเลยอะเนาะฉันก็แบบเอาละน้ำซอสก็ไม่ได้เอามา ต้มยำฉันก็จะพังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะโชว์ความเป็นไทยวันนี้กะตั้งใจว่าจะแบบทำให้เป็นแนวแบบไทยๆไงนะแต่สรุปเราก็โอเค หาหนทางแก้ได้นะคะ ด้วยการมาทำที่ไอ้ตรงถ่าน เผาถ่านเอาแบบนั้น ก็ขอให้ต้มยำออกมาดีค่ะ คนก่อไฟของเรา แม่ย่ากับคุณทัศนานะคะ สนิทแล้วแบบเขารักกันมากอะ่ะ คือฉันไม่สามารถเป็นลูกสะใภ้ที่ดีได้ไง แล้วแบบคุณทัศนาก็จะเออเป็นลูกสะใภ้ที่น่ารักนะคะ
Uh, should we stop putting
แม่รักนางมาก นี่ผู้ช่วยนะคะ คุณริยาตก็ใส่ให้เลย
Hello.
Hello.
Korea.
Yeah, everyone want to see you. They wait to see you.
Ah, he's a public figure in our page.
Seriously.
Your fan?
All the single ladies.
Yeah. They even ask for for his
Oh my.
You have no idea.
contact number.
These guys are so open, like can you
อ๋อ
The pad see ew that you cook.
ผัดซีอิ๊ว
Mm.
Okay, I will try that. อ่ะ Yes, baby. Yeah, dance. ตอนนี้นะก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้มยำเราเนี่ยอร่อยถูกใจทุกคนเดี๋ยวจะไปถามความเห็นแต่ใดเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะ สกปรกมากเลย
لو قدمتي بقى انت هنا من هنا يا طنط، م- شبه م- مؤكدة انك تاخديها.
الحج.
اه، عشان هنا العدد أقل.
ما أختي تزعل. ما هي لا، هي التانية برضو آه، خالتي ابنها في السعودية هيدبر لها الموضوع.
خلاص Mido doesn't want it. อ่ะเด็กๆอยากให้แม่พาไปตรงนู้นนะคะเอาละค่ะ เราจะไปผจญภัยกันนะคะ คืออ่าอะไรอะที่คนที่เหลือ กลุ่มคนนั้นนะคะ เขาก็กำลังพูดคุยกันอยู่ เราก็เลยเออออกมาดีกว่าเอาเราก็จะเดินไปที่ต้นไม้กันนะคะ บรรยากาศเหมือนแบบอยู่ทุ่งอังกฤษเลยอะได้อารมณ์แบบนั้นเลย ฉันก็ไม่เคยไปอังกฤษ ฉันก็เอ่อจินตนาการเอานะคะโอ้ยสวยงามมาก ฉันนะ ไม่ใช่สิบรรยากาศ เอาเดี๋ยวให้ดูเขาด้านหลัง ถ่ายรูปไว้หนึ่งแชะ يلا take a photo มาตาตามาครับ يلا ตอนนี้มารยำอยู่กับน้องมีโดนะคะ ไม่ได้ให้มาด้วย Baby, keep an eye on the kid tour. มารยำได้ทำการนวดให้กับพี่ชายนะคะ Everyone come look at you. โอ๊ย no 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 ดูสอนน้อง สอนน้องให้เอาเท้าเหยียบพี่ไม่เอาลูก no no นี่คือเด็กชายเห็ดนะคะ หัวเห็ดมากเลยอะไม่ได้บูลลี่ลูกนะ แต่ว่า เออ มันเหมือนจริง ๆ แล้วตาตา how you feel when I call call you mushroom? You feel like I bully you?
Uh, I feel like
What you feel?
I feel like my mom is
Be careful of what you say.
okay. <laughs>
Huh?
Okay.
Huh?
Mm, Uh, I feel like my mom is beautiful.
Yes, that's right. Are you upset when I call you mushroom?
No.
That's so cute. That's so cute. ส่วนมินนะนะคะ ก็ D I Y กับถ่านหินค่ะ มารยมก็ <laughs> เป็นเด็กดราม่านะคะ What Papa say มารยม
Baba says you should never.
What did Tata do to you, Mariam? Tell me.
More like, what did Mama do?
Tata hit you, right?
Yeah.
Yeah. And how about Pimina?
What did Mama do to me, huh?
Pimina doesn't care.
We don't talk about Mama.
หลังจากนั้นไม่นานนักนะคะ เราก็ต้องเดินทางกลับกันค่ะ เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยทุกคนจะต้องไปทำงานแล้ว ขอสารภาพเลยว่าจริงๆแล้วตั้งใจมากว่าวันนี้จะทำคลิปให้เลิศสุดๆ แล้วก็ถ่ายให้ดูตอนที่เราทำอาหารด้วย แต่มันมีเหตุการณ์ที่เอ่อไม่ได้คาดหมายเกิดขึ้นนั่นก็คือเตามันไฟไหม้ แล้วแผนมันก็เลยเปลี่ยนทุกอย่างต้องมาทำอาหารตรงไอ้ตรงเตาถ่านเอาอะนะคะ แล้ว KhunTao เนี่ยก็เป็นแม่ครัวคนเดียวด้วยเนาะทำให้ค่อนข้างวุ่นวาย พอจะถ่ายคลิปมันก็ไม่สะดวกไง แล้วตอนเสิร์ฟอาหารอีกอะไรอีก เราก็เป็นคนคอยหั่นคอยตักซุปให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเออไม่มีภาพบรรยากาศเหล่านั้น แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงแม้ว่า KhunTao จะลืมของเด็ดน้ำจิ้มแซ่บที่อยากจะเอามาโชว์ความเป็นไทยให้กับชาวต่างชาติ แต่จะอย่างไรทุกคนก็ติดใจในรสชาติของชาไทย ชาเขียวต้มยำของ KhunTao มากๆค่ะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือแซนด์วิชที่ KhunTao ทำให้ทุกคนทานในช่วงเช้านะคะ แล้ว KhunTao ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็หายคิดถึง KhunTao ไม่งอน KhunTao แล้วนะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วรอติดตามคลิปใหม่เร็วๆนี้ค่ะ อินชาอัลลอฮ์